สนันเฮยงมินกลางมีเพื่อนเรียบร้อยครับโซเลงกี้ยิงเข้าไปนิ่มนิ่มครับลูกนี้สอนเร็วกว่าอาโนครับสันตัดเข้ามาโซเลงกี้พักอกเรียบร้อยครับ2ประตูต่อศูนย์เอาแล้วครับเพื่อนๆก็ผ่านรอบรองชนะเลิศเข้ามาได้สำเร็จครับมาชิงชนะเลิศกับอิปสวิตครับ สำหรับทัว f เอฟเอครับนัดต่อไปเป็นยูฟาแชมเปียนลีกครับเจอของแข็งอีกแล้วครับหลาชันชุดขาวลิวมมาติกไปชมรายชื่อผู้เล่นกันครับว่าใครพร้อมลงสนามบ้างวันนี้หน้าเป็นโซเลนกี้ครับฟิตได้รายชื่อ11ตัวจริงเรียบร้อยครับก็ตามนี้นะครับ สามประสานแดนหน้าก็จะมีเซอร์เบนกี้ซันฮองมินไบรอนเอมเบอร์โมครับสเปอร์ก็มาในสีเสื้อสีดำครับวันนี้ส่วนเรมาริกก็ตามชื่อเลยครับราชันชุดขาวพร้อมแล้วเราไปชมการแข่งขันกันเลยครับเตะในบ้านของเรมาริคนะครับวันนี้สเปอร์เป็นฝ่ายมาเยือน A short while from now this all in a bid to be called champions of europe expectations have shot through the roof as we've moved on a stage there is a definite belief in both camps that this could be their year a feeling that can only get stronger with every game from now on simply a monument to the game.

มาแล้วครับหลายชื่อ11ตัวจริงของฝั่งลิม,มันิกเอ็ดเบอรเป้น้าเป้าครับส่วนฝั่งสเปอรก์ก็เป็นโซแลงกี้ซันทึงมินเอมเบอร์โม่มฟิลวันนี้เป็นเจมส์แมตติสันครับ เกการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นครับระหว่างลิวมาลิกกับสเปอร์กรรมการเปานนกวิทเริ่มเกมครับลิมาลิกเป็นฝ well, ่ายเคเบิลบอลอยู่ที่ลิวมาลิก <LC. S 2> ครับ มิดิเตาบาวเวเด้โดนเอเ็โมโบโม่ครับสก,กัดมาได้สุลังนกี้จะไปไปติดกองหลังของเลมาริกบาวเวดีมาที่คารเมลินเก่าเข้ากลางมาให้วินิซิวต์ครับโดนเบริร์กวาวดักสูลเลนกี้ คืนให้ซันโซเลกี้เอโบ์โมเอมโบโมครับไปไม่ได้ม้วนคืนหลังมาที่เจมสมันเอมโบมโมโซเลกกี้เข้าซ้ายไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ ยิงเท้าข้างไม่ถนัดครับโดมินิกโซเลนกี้บอลหลุดออกหลังไปฟาวเบดีเทนอเล็กซานเดอร์อาโนุขามฝั่งมาครับเจมีนิสันดักไว้ได้โซเลนกี้โซเลนกี้โซเลนกี้ทำฟาวครับ มาเล่นเร็วครับเปโดโปารอเอมโบโมสูเลกี้คืนดิสม่าสูเลกี้อีกทีนึงมิลิตามาที่วาเบดีคืนให้มิลิตาวหลังมาที่กูตวัตว เปิดมาเข้ากลางมาครับเบิกวาวขึ้นมองลูกนี้บอลอยู่ที่อเล็กซานเดอร์อาโนโดนเบนเดวิดจิ้มมาได้ครับบอลอยู่ที่ซอนเฮงมินซอนเฮงมินถามชิงลูกนี้ปล่อยบอลไหลแต่ว่าบอลมันเบาไปนิดนึงครับเอ็มเปเป้เอ็มเปเป้ลูกนี้หลุดคาลิโอออกมาได้ทันครับ เดนสั้นมาที่เบนเดวิดสันทังมินขอบอลแล้ววิ่งแล้วนะครับสันทังมินเข้ากลางมาให้ซูเลนกี้กรรมการเป่าฟาวครับเป็นทางด้านลิมมันลิกครับทำฟาวกวาดสนันทางมินเลยนะครับลูกนี้ ได้ลูกฟรีคิกครับระยะได้ลุ้นเลยครับเจมแมดิสันเตมมดิสันเจมแมดิสันปันลูกนี้กูตัวปัดเอาไว้ได้ครับได้ลูกเตมมุมครับสเปอร์บอลมันโค้งไม่พอครับสเปอร์จะเล่นสั้นลูกนี้ โลเมโลมาที่เบิร์กวาวต่อโลบิสซูมาโลเมโลเสียบอลครับชอเมนี่เปิดยาวขึ้นมาสื้อมาให้มิลิตาวบิสซ์มามาดักไม่ได้ครับขำชิงกับซนันแทงมิน โซเลนกี้วิ่งลูกนี้ล้ำหน้าไปครับอย่าง 0-0, 00อยู่ครับผ่านไป39นาที <c oughs> เอาสู่ช่วงท้ายของครึ่งเวลาแรกแล้วนะครับเจมสันไบอันเอมบโมูโซเลนกี้ <c oughs> หลุดแล้วนะครับลูกนี้ ล็อกลบหนึ่งจังหวะโหยิงออกไปเองครับอ่าเสียดายครับโซเลนกี้ลูกนี้กูตัวนั้นหมดสิทธิ์ไปแล้วนะครับหรือมาเล็กเล่นสั้นมากลูกนี้ลาววเด ก like ูแลกูแลกูแลให้เอ็มเประเป้โดนโลเมโลดักไม่ได้ครับกรรมการเป่านวิกอหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับทำอะไรกันไม่ได้เสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์มาิกของบอลได้เยอะกว่านะครับ57ไปชมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ การเป่านกหวีดเริ่มเกมสเปอร์ได้เคลียบอลเคลียแล้วก็ยกมาลูกนี้ยิงชนเสาครับโซโลเลกี้เกิดอ,อะไรขึ้นครับวันนี้สเปอร์ได้ทุ่มทุ่มมาที่เบิร์วาวสนเฮงมินสนเฮงมินจะลากเข้ามายิงไม่ผ่านจุดเบลลิงแฮมโดนเบิร์วาวดักไม่ได้ครับ แทงมาให้ซอนเฮืองมินจะยิงแต่ว่าโดนสก,กัดเอาไว้ก่อนชูดเบลลิงแฮมมาให้มีชูดบบการเป่าฟาวครับเป็นทางสเปอร์ครับไปทำฟาว คือมาลิกได้ลูกฟรีคิกครับโดยเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนเทนถึงบอลแต่ว่าโดนดักไว้ได้สอนเข้ากลา,างมาให้โซเลกกี้แทงมาให้ไบอันเอโบ์โมเอมโบ์โมจะดัดหลังลูกนี้ไม่ผ่านครับยิล่ลลา เปิดไปเสียฟาวอีกล้วครับ,รบป็นีเ่เข็นอาโนครับจะได้เตะลูกฟุีคิกเปิดขึ้นมาบอลถึงเอ็มปาเป้เอ็มปาเป้ได้ยิงแต่ว่าติดบล็อกครับคามาวิกาจูดลูกนี้ยิงก็ไปติดบล็อกอีกทีนึง สันเฮืองมินได้สวนกับเรวลูกนี้สันเฮืองมินต่างมีเพื่อนเรียบร้อยครับโซเลนกี้ยิงเข้าไปนิ่มๆครับลูกนี้หนึ่งประตูต่อศูนเป็นสันเฮงมินนะครับเป็นได้ลูกแอซซิตไป นี้ใช้ความเร็วและความแข็งแกร่งกระชากเข้ามาครับเบียดเข้ามาแล้วก็เห็นโซลิงกี้อยู่ข้างในโล่งๆก็ตัดเข้ามาไม่มีปัญหาครับลูกนี้โซลิงกี้นั้นยกมือขอบอลไว้ก่อนแล้วนะครับมีการเปลี่ยนตัวทั้งสองฝั่ง ฝั่งสเปอร์ก็ส่งโอเดเบอร์ลงมาแทนเจมแมดิสันจูดเบลลิงแฮม,มาที่จุดอีกทีเท,ท,ทนอลินเนอร์อาร์โว์วินิซิอุตวินิซีอุดคืนหลังมาให้บาเบเด้บาเบเด้ลบบิสมาร์ไปได้จูดเบลลิงแฮมลูกนี้วิคาริโอเซฟอย่างได้ครับ ซอนเฮงมินวิ่งลูกนี้ไม่ทันครับสึนมาที่กูตัวกูตัวเปิด,ดยาวขึ้นมาจะให้วินิซิอุสเบิกวอลมองไม่ได้ครับบอลมาถึงซอน,อ,นอินโบโมจะยกลูกนี้ไม่ถึงโซเลกี้ครับบาลไม่ได้ขึ้นแรงให้กูตัวกูวตัวเปิดขึ้นมาอ็มปเาเป้ขึ้นมองบอลถึงดากูชิน เป็นเดวิดสอนวิ่งแล้วนะครับสอนเร็วกว่าอาโนครับสันตัดเข้ามาโซเลกี้พักอกเรียบร้อยครับ2อประตูต่อศูนยพอปลดล็อกได้ก็ไหลเลยนะครับโดมินิกโซเลกี้หลังจากที่ยิงเฉียวเสายิงชนเสามาในครึ่งแรกครับ ลุ้นแฮติกแล้วครับโดมินิกโซเรนกี้เป็นซันทังมินเหมือนเดิมครับเอซิกลูกก็ลักษณะคล้ายเดิมเลยนะครับตัดเข้าในามาแล้วก็จริงๆจะยิงนะครับซอนลูกนี้แต่ว่าไปแฉล็บบอลมาเข้าทางของโซเลนกี้ยิงโล่งๆเหมือนเดิมครับ เนี่ยสันตั้งใจยิงครับแต่ว่าบอลมันกระเด็นกระดอนไปเข้าทางของโซเลนกี้สัดลงโล่งเข้าไปเลยครับ2-0ครับสเปอร์ขึ้นนำเรมัลิกก่ขายความกดดันลงไปได้เยอะครับทางสเปอร์เรมัลิกมีการขยับตัวผู้เล่นแล้วนะครับสเปอร์ก็เห็นเวนเนอร์ลงมาแล้วนะครับ บอลอยู่ที่บิสมาบิสมาไปจ่ายติดเอมปเปเป้ให้โรดิโกโ้โรดิโกโ้โกโยังไปได้โลเมโลจ่ายติดบอลเน,น้นอยู่ที่เลวมันริกโอโดเบลงมาช่วยครับแวนเนอร์ทุกนี้หลุดไม่ถึงเอมปเปเป้ครับบอลมันลึกไปหนิคลริโอเปิดยาวขึ้นมาซ้อนขึ้นมง ม้วาวเบเดวินิซิอุสนให้อลาบาวินิซิอุสทำเล่นสั้นครับอลาบาสันจะสวนกลับอีกแล้วครับเห็นโซเลนกี้โล่งปาดมาให้เวนเนอร์เวนเนอร์ล็อกหนึ่งทีลูกนี้กูตัวยังเซฟไปได้ครับกรรมการเปอร์นวิทหมดเวลาการแข่งขันครับ เปร์เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้2ประตูต่อศูนเก็บสมแต้มได้สำเร็จครับก็ so all, จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในนัดต่อไปสวัสดีครับ